กรรชัยออกมาฟาดกลับเปิดปมอดีตหนุ่มกรรชัยถูกฟ้องลิขสิทธิ์ร้ายแรงกว่าร้านปังชา ว่าด้วยเรื่องปังชาที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้รายงานข่าวนี้ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์มีบางช่วงบางตอนที่พี่หนุ่มโชว์กินปังเย็นกลางรายการพร้อมบอกว่าถ้าแบบนี้กินได้จริงๆแล้วขายได้ไม่ต้องกังวลใจนะครับอยากฝากจริงๆผมกินประจำนะครับและก็รู้จักทั้งแม่และลูกชายต้องเรียนแบบนี้ว่าปัจจุบันข้าวยากหมากแพงจริงๆนะครับอันไหนเรามองข้ามไปได้ก็มองข้ามทำให้คนรักดีกว่าคนเกลียดผมเองเนี่ยอธิบายให้ฟังปังชาของคุณเนี่ยผมบอกนะรากมันมาจากไอซ์มอนเตอร์ของผมเนี่ยแหละมันมาจากรากของผมเพราะผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่เอาน้ำแข็งเกล็ดหิมะแล้วใสแล้วละเอียดแบบนี้เป็นคนเอามาคนแรกผมไปซื้อมาจากฟิลิปปินส์ชื่อว่าไอซ์มอนเตอร์แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับชีวิตผมเหมือนกันผมไปซื้อสิทธิบัตรมาจากฟิลิปปินส์เปิดได้ 3-4 เดือนมีเจ้าของลิขสิทธิ์ชื่อว่า Monster Ice Cream ฟ้องผมเพราะเขาไปจดคำว่า Monster เอาไว้เป็นตัวภาษาอังกฤษคำว่า Monster แล้วฟ้องผมให้ผมฉีกถ้วยทิ้งอะไรเลยสุดท้ายให้น้องสาวพี่ซื้อลิขสิทธิ์คำว่า Monster น้ำแข็งไอซ์เนี่ยพี่ซื้อมาเลยแล้วถือไว้เองแล้วให้คนอื่นไว้ใช้คนอื่นจะได้ทำมาหากินได้ด้วยไม่ได้โอ้อวดใจใหญ่แต่เรื่องบางเรื่องปล่อยได้ปล่อย